ลูกกบเพิ่นออกแล้วพี่น้อง มือนี้มือที่สองพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฟักโตมาแล้วก็ มือนี้มือที่สองแล้ว จำหนึ่งสิบ่เห็นครับอยู่ใต้ใต้พื้นพี่น้องเต็มอยู่นี่ครับ หลายแห้งครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังฟักโตบ่าวน้องมาเบิ่งมื้อเช้านี้ เบิ่งพี่น้องเต็มอยู่ครับ ต้องเบิ่งใกล้ๆค่อยสิเห็นเพิ่นเนาะเพราะว่ายังตัวน้อยอยู่ กำลังสองมือพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเบิ่งแม่พันธุ์ กบ ใหญ่แห้งครับ กบผู้เนาะสิต่างกันกับกบแม่ เพิ่นก็เลยออกไข่มาหันแล้วก็เลยให้เป็นหวกอยู่หันเลยบัด เป็นหม่องเลี้ยงของบ่าวน้องครับแต่ว่าก็เลยกลายเป็นหม่องเพาะ ลูกหวกของ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องกับสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบเนาะครับเนาะ ว่ากบเฮาสิเป็นจังไดแน่แล้วครับผมเพราะว่าฝนก็ตกลงมาแน่เนาะนี่ครับพี่น้องเบิ่งน้ำ ในบ่อนี่ก็เต็มเบิดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องกับสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่ากบเฮาสิออกไข่บ่สิมีลูกบ่เนาะไปเบิ่งไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมมาเบิ่ง เพราะว่าลูกกบเพิ่นออกแล้วพี่น้อง มือนี้มือที่สองพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฟักโตมาแล้วก็ มือนี้มือที่สองแล้วบ่าวน้องมาเบิ่ง เพิ่นออกลูกพี่น้องแล้วสิให้เบิ่งไกลๆเนาะ จำหนึ่งสิบ่เห็นครับอยู่ใต้ใต้พื้นพี่น้องเต็มอยู่นี่ครับ ลูกกบเพิ่นยังน้อยๆอยู่นี่ หลายพี่น้อง อืม นี่นี่นี่ลอยอยู่ครับนี่ ลอยตัวน้อยๆหลายแห้งครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังฟักโตบ่าวน้องมาเบิ่งมื้อเช้านี้ก็เลยย้ายพ่อแม่เพิ่นออกนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแบบ น้ำบ่ทันหลายครับพี่น้องนี่บ่าวน้องก็เลยเอามา อันนี้ไว้เพราะว่าเพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นสิออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเต็มอยู่ นี่ในมือบ่าวน้องนี่เบิ่งทีละพี่น้อง เพิ่นกำลังจับกำลังออกลูกเต็มอยู่ครับทั้งผืนแม่นเบิดเลยพี่น้อง นี่ครับ ว่าแต่มือเขาปัดไปสิร้อยเซลเลยพี่น้องผมอยู่ข้างใต้ครับ เนี่ยเห็นอยู่นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่บ่าวน้องสิเอา มือกวดให้เบิ่งพูด นี่กวดน้ำมันสิก็เห็นได้พี่น้องพูดพูด อยู่ข้างใต้ครับผม ลอย ลอยล่องเลี้ยงอยู่ข้างใต้เบิด นี่เอามือมาบ่ายเพิ่นจึงเพิ่นจึงเพิ่นจึงตีง นี่ถ้าบ่สู้นี่ก็นอนอยู่ใต้น้ำพี่น้อง กำลังฟัก มือที่สองนี่แหละครับฝนตก ฝนตกกำลังอันวิดสองมือเนาะนี่เพิ่นกำลังออก นี่หลายแห่ง จึงว่ามาเบิ่งว่าเพิ่นสิรอดบ่ว่าน้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ทางผีแม่นเบิดนี่รอบไปเรื่อยอยู่นี่ เพราะว่าสิเป็นน้ำ บ่าวน้องเอาเฮ็ดไว้แล้วครับเฮ็ดหม่องเพิ่นไว้แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่น ต้นไม้ หักลงมาทับบ่าวน้องก็เลยย้ายมาพี่เลย เบิ่งพี่น้องเต็มอยู่ครับ ต้องเบิ่งใกล้ๆค่อยสิเห็นเพิ่นเนาะเพราะว่ายังตัวน้อยอยู่ กำลังสองมือพี่น้อง นี่แหละครับผม มือฝนตกแห้งๆนั่นมือหนึงนี่กำลังมาฟักนี่กำลังฟักตัวนี่แหละมือแรกฟักตัว อืมเห็นอยู่ เนี่ยเห็นอยู่พี่น้อง นี่ถ้าเอามือมามาจังสีพี่น้องค่อยลอยนะครับ ปุ่น นี่ค่อยลอยล่องแรงนี่ค่อยลอย หลายครับเต็มอยู่ทั้งพื้น ยังว่าเพิ่นสิรอดให้บ่นี่บ่าวน้องยังพาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวน้องสิ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่ากบรุ่นแรกของบ่าวน้องนี่สิออก สิใหญ่บ่เนาะครับเนาะกำลังสิเริ่มต้นน้ำก็เย็นดีอยู่พี่น้องเนี่ยก็อยู่ในห่มเนาะ นี่ครับ เพราะว่าบ่าวน้องเอามาปล่อยใส่กันเลย ปกติพุ่นล่ะครับบ่าวน้องสิเฮ็ด มองหันไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเพิ่นกำลังโค้มกันเพิ่นกำลังโค้มกันพอดี พายุมามื้อนั้นครับก็เตรียมบ่อไว้แล้ว ลมพัด ต้นอันนี้ของบ่าวน้องต้นตะกบหักลงมาเลยครับ หักลงมาใส่ มองไอ้เพาะกบของบ่าวน้องเนาะกระชังบกครับบ่าวน้องก็เลยจำเป็นต้องย้ายกบมาหั่นกันเอามาใส่บ่อนี่ไว้ก่อน พอดี คืนก่อนนี่ครับพี่น้อง ฝนตกแห้งเนาะ เพิ่นก็เลยได้มาอัน เอาย้ายเพิ่นมาอยู่บ่อนี่เพิ่นก็เลยโค้มกันพี่น้องจับคู่กันเนาะ ก็เลยออกไข่เต็มอยู่หั่น บ่าวน้องก็เลยนี่ย้ายมานี่แล้วย้ายพ่อแม่พันธุ์เพิ่นมาอยู่นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ สิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ใหม่เนาะ สิตัดต้นตะกบต้นนั้นก่อน บ่าวน้องยังสิเอาว่าสิเอามาใส่ไว้นี่นี่เลยนี่กระชังกระชังบกตั้งนี่กระชังสิเอา กบตัวแม่ตัวผู้เพิ่นมาอยู่เวลาฝนตกแล้วเพิ่นก็จะสิจับคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวน้องก็ย้ายเพิ่นมาอยู่นี่คือเก่า พูดครับพี่น้อง นี่เทั้งตัวแม่ตัวผู้เอามาอยู่ร่วมกันคือเก่าครับ เพราะว่านี่ก็บ่ทันได้แยก ให้เพิ่นอยู่ ตัวแม่ตัวผู้เนาะนี่ให้เพิ่นอยู่ร่วมกันเลย ทั้งผู้ทั้งแม่ ไข่ยังเต็มท้องอยู่พี่น้อง ไข่เพิ่นยังเต็มท้องไปแล้วครับเก่งแฮง เฮ้ยพี่น้องเบิ่งแม่พันธุ์ กบ ใหญ่แห้งครับ รุ่นนี้ของบ่าวน้องเนาะ ตัวใหญ่ครับ รุ่นนี้เป็นแม่พันธุ์มึงที่ไข่ไข่เต็มท้องนะพี่น้องนี่เวลานะมันก็จะ จับคู่กันบาน ตัวผู้ตัวแม่เนาะ ในหนีแม่นเบิดปุ่นครับตัวผู้ก็สิอีกแบบนึงเดี๋ยวให้เบิ่งตัวผู้ เพราะว่าบ่าวน้องให้เพิ่นอยู่นำกันเลย บ่ทันย้ายออก นี่ครับกบผูเนาะสิต่างกันกับกบแม่ อู้จับยากแฮงพี่น้อง <laughs> ลงน้ำเลยจังเย็น นี่พี่น้อง กบแม่หม่องนี้เนาะครับเนาะนี่ จะขาวไปเลยถ้ากบผูจะมีหม่องกองเสียงนี่สองฝั่ง นี่ครับกบผูกบผู นี่กบแม่ บ่าวน้องก็เอามาอยู่ร่วมกันแล้ว เพราะว่าเวลาฝนตกมาเพิ่นก็จะจับคู่เลย ปกติบ่าวน้องก็แยก แยกไว้จักหน่อยเฮาสิแยกเนาะครับเนาะแต่ว่านี่ไข่ยังเต็มท้องอยู่พี่น้อง เพิ่นพร้อมสิออกไข่อีกแล้ว เพราะว่าเพิ่นพร้อมสิออกไข่ทั้งผีก็มีพี่น้อง พี่บ่าวน้องก็เอามาใส่กันไว้น้ำมัน เวลานั้นเฮาก็จังจะ แยกตัวแม่ตัวผู้ออกครับบัดให้กาว่า ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็จังจับเพิ่นมาอยู่นำกันใหม่เข้า ใส่ใน กระชังบกของบ่าวน้องตอนนี้บ่าวน้องก็กำลังพึ่งจะจับออกมาจากนี่แหล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไข่เนาะบ่าวน้องเห็นไข่เหมือนเสาบ่าวน้องเอาน้ำมาตืมให้เพิ่นเนาะ เพิ่นกับไข่ก็เลยต้องจับ พ่อแม่เพิ่นออกมา
ที่จริงบ่แม่นบ่อเพาะดอก
แม่นที่จริงนี่บ่แม่นบ่อเพาะครับบ่อเลี้ยงของบ่าวน้องเนาะเพิ่นก็ออกไข่บัดเพราะว่าขึ้นฝนตกแห้งบ่าวน้องก็ เอามาไว้นำกันก่อนเพราะว่าท่านเฮ็ดหม่อง หม่องไอ้ให้เพิ่น สมพันธุ์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยออกไข่มาหั่นล่ะก็เลยให้เป็นหวกอยู่หั่นเลยบัด เป็นหม่องเลี้ยงของบ่าวน้องครับแต่ว่าก็เลยกลายเป็นหม่องเพาะ ลูกหวกของบ่าวน้องไปแล้ว ก็เลี้ยงไว้จังซี่แหละครับพี่น้องบ่าวน้องก็เฮ็ดจังซี่คู่ปีนี่ก็เฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะก็จงไว้บ่ค่อยหลาย ปกติบ่าวน้องจงไว้อยู่ประมาณ สองคู่นึงเลยพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็เลย มาจงไว้หลายแน่ แต่แต่ไว้ปานนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นก็ มาซื้อเนาะประจำเนาะเพราะว่าเคยเขามาซื้อเพิ่นก็เขามาเพิ่นก็ อยากตัวใหญ่ๆเพิ่นว่า บ่าวน้องก็จำเป็นก็ต้องแบ่งขายเพิ่นแยกออกตัวใดมันบ่ บ่งามเนาะเฮาก็ แยกออกให้เพิ่น นี่ครับผม นี่ครับมาเบิ่งต้นตะกบของบ่าวน้องหักลงมาเลยเด้นี่ บ่ทันได้ตัดออกอยู่ครับพี่น้องบ่ทันมีเวลาเนาะ นี่เพิ่นก็ยังขับอยู่นี่ก็สิ ทางออกพี่น้องทางเอา มื้อนั้นมาฮอด มาฮอดก็ต้นไม้หักลงมาทับแล้วก็เข้าไปทางเอากบเจ้าของย่านกบ ออกเบิดเนาะครับเนาะ นี่ก็สิได้ทางต้นตะกบออกก็จังสิได้เอากระชังออกมา ม่วนนั้นก็สิได้ตัดคอนลงเบิดครับต้นตะกบเพิ่นหักลงมาเนาะ กำลังสิเป็นห่มให้บ่าวน้อง ก็หักลงมาจนได้พี่น้อง เฮ็ดไว้จังซี่ก็เป็นฮ่มครับผมเป็นฮ่มเป็นเงาให้เจ้าของอยู่เนาะ นี่ครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง จังสิพาพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะว่า กบรุ่นน้อยของบ่าวนองนี่ใหญ่บ่หรือตายหรือจังไดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นกบรุ่นแรก เพราะว่ารุ่นแรกของบ่าวนองสิเพาะได้นะครับเนาะ นี่แหละครับผมเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ